ก็ตอนนี้นะครับกำลังเกิดปัญหานะครับ กับ รถอัดฟางนะครับ อินเตอร์ครับ430นะครับ เกมจนได้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่า หน้าโคกมันติดลมไปยังไง <laughs> นี่นะครับ เกมจ้อยนะครับ จมแล้วมันนี่
จมต้อง ให้ช่างดู
ครับ
เอาไง
อินเตอร์นะครับ430นะครับเกม
ไปได้ พี่เลย
กำลัง นี่นะครับ เวลามันจมนะครับมันยาก มันต้องเบิ่งสร้างเฮ็ดไว้เอาเฮ็ด อ๋อ ครับสอดเพาถอดเพาไอ้ PTO ออกแล้ว
คนที่โคกเองมื้อนั้นเฮงแต่โคกว่างี้
หน้าโคกนะครับ
ก็ว่าให้พ่อใหญ่ขึ้นมาออกไปเลย ทำวางยาพ่อใหญ่เลยน่ะ อยากเบิ่งวิธี
มืออาชีพครับติดดุนะครับ
เมื่อละ10เทื่อ
<laughs> ติดมือละ10เทื่อ
เขาก็ยังได้300-400ก้อน ของเฮาติดเทื่อเดียวมัดมือ
<laughs>
ก้อนเดียวก็บ่ได้
เอาใหม่มานุนนะครับอ๋อ
มันน่ะโอ้ยเก่งดี
เกมได้ไง
หน้าโคกจมเสีย
หน้าโน่นหน้าโน่น
<laughs> หน้านน เบิ่งไว้เขาเบิ่งวิธีเขาไว้
แต่พอแต่มันพ่นน่ะเนาะเสือกไม่ใช่มันเสีย
เอาถอดออกเบิดเลยตอนนี้
ซื้อคันนี้นี่บ่ได้เห็นรถเลยว่าเอารุ่นนี้ พอตู้คอนเทนเนอร์มาเขาเอิ้นให้ไปเบิ่ง
เบิ่งนะครับ เขาก็สิเอาออก
<laughs> คนละเรื่องเขาก็เฮ็ดบ่โดน
หน้านุ่น <laughs>
เขาจากพี่
อ๋อ
เขาจากพี่คือเวียงรอตัวนั้น โอ้เก่งสมมติแต่พญาโจไปอยู่ผู้เดียวเหรอเนาะเจ้า ของใคร
<laughs>
ต้องหมดครอบครัวดิ ติดเท่านึงนี่บกนี่ เล่นหน้าเล่นหลังหูหลูได้แล้ว
เรียนไปซื้อฮอตเลื่อยโซ่
จนในซื้อฮอนในโซ่ติดรถติดในเสีย
<laughs> ยามาสูง
ถ้าแม่นมันอัน
คือ
ถ้าแม่นมันอันเหนียวเหนียวมันก็บ่ขึ้นคือกัน
อืม
โอ้ นี่ครับ โอ้มืออาชีพดีตัวนี้ ของแท้เนาะติดดุ <laughs> ของแท้ของแท้ เบิ่งนะครับเขาจะเฮ็ดจังไดต่อไป อินเตอร์430กับเครื่อง36แรงนะครับ โอ้
ว่า
แน่นอน
เยี่ยมจริงๆสุดแล้ว
ของแท้ของแท้ นี่ไปจมอีกเด้อ <laughs> หมุนจากทางนึงจมอีกทางนึง นี่นะครับหน้าโน่นนะครับหน้าโคกถือว่าดินแห้งนะครับ <laughs>
ได้ก็ได้
ต้องเบี่ยงอีกนะครับ
ออกไหมเอาที่ไหนเอาไม่มาห้องสิ แมน
นี่แหละครับหน้าโคกนะครับ โอ้ปลาแม่งกุจีวะ <laughs> รอบสอง
อีก อีก นี่
เบี่ยงอีกแค่หนึ่งนะครับ โอ้
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไปแล้วครับนี่อาลาดนะครับหน้าโคกครับหน้าโน่น เบื้องไว้ครับนี่ ว่าดินแห้งๆนะครับยังติดได้ นะครับ หน้าโคกนะครับ เป็นที่แหละครับ ลงปุ๊บเสียเวลาปั๊บเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ